ครับสวัสดีครับเพื่อนๆผมพระอิมนะครับ หลังจากที่เก็บกระตอยนะครับช่วงเช้าแล้วก็แพ็คของส่งให้ลูกค้าเรียบร้อยนะครับผมช่วงบ่ายแล้วก็มาห่อมะม่วงกันต่อนะครับ ก็มะม่วงด้านหลังที่เพื่อนๆเห็นอยู่นี้เป็นมะม่วงน้ำดอกไม้สีทองนะครับผมทำการดึงช่อดอกไปเมื่อวันที่ ยี่สิบเอ็ด กันยายนนะครับผมเดี๋ยวตามพระอิมไปชมบรรยากาศการห่อมะม่วงกันนะครับผมไปครับ นี่ครับเพื่อนๆบรรยากาศ ยามบ่ายๆนะครับ ก็ได้ ถ่ายวิดีโอให้เพื่อนๆได้ชมกันนะผมนี่เป็นมะม่วงน้ำดอกไม้สีทองนะครับทำการดึงไปเมื่อวันที่ ยี่สิบเอ็ด กันยายนนี่ครับเพื่อนๆผิวสวยๆ ลูกไซส์ขนาดนี้เลยนะฮะ ก็ห่อต่อจากแปลงที่แล้วนะครับที่ดึงวันที่ สิบเอ็ด กันยายนนะครับก็ห่างกันสิบวันนะฮะ นี่ก็ ทยอยห่อนะครับช่วงนี้ นี่ครับเพื่อนๆนะฮะมะม่วง ของเรานะครับ ก็จะผิวประมาณนี้นะครับเพื่อนๆเนี่ยฮะ มะม่วงน้ำดอกไม้สีทองสวยๆครับ นี่ครับเพื่อนๆนะฮะ นี่เลยบรรยากาศยาม บ่ายแก่ๆนะครับ นี่ห่อไปแล้วบางส่วนนะครับเพื่อนๆเนี่ยฮะบรรยากาศ นี่ห่อไปแล้วบางส่วน นี่ครับ ก็ห่อได้แล้วประมาณ สามสี่พัน นะฮะ ก็น่าจะ ส่วนนี้ก็กะอยู่ประมาณ หมื่นกว่าใบเช่นกันนะหมื่นกว่าลูก นะครับ นี่ครับเพื่อนๆต่อจากส่วนนู้นนะครับเพื่อนๆส่วนนู้นผมห่อได้หมื่นสี่ นะครับแล้วก็ต่อแปลงนี้เลยนะฮะ ก็จะห่อเป็นแถวๆไปนะครับนี่ครับเพื่อนๆนะฮะ ผิวไม่แพ้ แปลงที่แล้วเลยนะครับ นี่ครับเพื่อนๆนะฮะ นี่เลยนะครับ ครับอืมสวยๆครับเพื่อนๆนะฮะ สวยๆเอา ผิวมะม่วง นะครับมาชมกัน นี่ครับเพื่อนๆก็ เรามีหลายรุ่นนะครับเพื่อนๆนะมะม่วงที่สวน รุ่นนี้เราก็ จะห่อก่อนนะฮะรุ่นนี้ผมจะห่อรุ่นนี้นะครับ ห่อรุ่นนี้รุ่นนี้นะครับส่วนเล็กกว่านั้นก็จะเป็นรุ่นต่อไปนะครับเพื่อนๆนี่ครับ ก็พอได้นะครับเพื่อนๆก็รุ่นนี้ก็ ทันตรุษจีน นะครับ เก็บเกี่ยวทันตรุษจีนอยู่นะครับเพื่อนๆนะฮะ ตรุษจีนก็ไปปลายเดือน มกราคมนะครับ นี่ครับเพื่อนๆบรรยากาศนะครับ มะม่วง สีทองนะครับสวยๆลูกใหญ่ๆนะครับเพื่อนๆโอเคครับ เป็นไงกันบ้างครับเพื่อนๆนะฮะบรรยากาศที่สวนมะม่วงน้ำดอกไม้สีทองนะครับผม อ่า ก็เราจะห่อกันไปเรื่อยๆนะครับเพื่อนๆนะฮะ ช่วงนี้พลมีมก็งดตัดกระตอยไปนะครับเพราะว่าจะเร่งห่อมะม่วงโอเคครับผม เดี๋ยวคลิปหน้านะครับผมจะเป็นกิจกรรมอะไรในสวนมะม่วงนั้นเดี๋ยวคอยติดตามกันนะครับ วันนี้ลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ